ตอนนี้ผมก็จะมาบอกในเรื่องไฟล์จิปาถะนะครับ ว่ามันคืออะไร ก็อันนี้สำหรับ Oppo นะ เออ เห็นแบบว่าคนมันหายว่าไฟล์จิปาถะมันคืออะไร มันลบได้ไหมอะไรอย่างไง เออ ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง มันทำอะไร มันแก้ได้ไหม ก็กดไปที่กระตุ้นก่อนเลย รอแป๊บนึง ขั้นสูง นี่ครับ ไฟล์จิปาถะ กดไป เนี่ย ไฟล์พวกเนี้ย บางอันก็ห้ามลบนะ บางอันก็ลบได้ เหมือน เหมือนแบบว่ามันสำคัญหมดเลยอะ เหมือนแบบว่ามันย่อมาจากกับทางเครื่องอะ มาอยู่ในเนี้ย มันย่อมานะ เพราะว่าบางไฟล์อะก็ใช้งานได้ พอลบปุ๊บ เกมที่แบบเราเล่นอยู่อะ มันอาจจะ มันอาจจะเปลี่ยนไปเลย เออ และตอนนั้นอะเผลอไปลบไง พอเข้าเกม อาร์ วี ปุ๊บ แบบทุกอย่างมันเป็นสีชมพูหมดเลยอะ เออ ก็เลยมารู้ว่าบางอันก็ลบได้ บางอันก็ลบไม่ได้ อืม ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าดูไฟล์ว่าไฟล์อันนี้มันดูยังไง มันเป็นยังไงก็พิมพ์ตามนั้นไปเลยนะ เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บนึงนะ นี่ไง เจอแล้ว มันอยู่ข้างล่างเลย อันนี้เนี่ย มันเป็นไฟล์ที่เราโหลดหาโหลดอะไรเองเลยนะ เออ มันจะเป็นไฟล์เพลงเปล่าวะ เฮ้ย ขี้เกียจโหลดแล้วมันโหลดนานอะ เอาง่ายๆแล้วกันว่าไฟล์ทุกไฟล์เนี่ยมันมีค่า อืม ถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็เข้าไป search หาในไฟล์นะครับ เป็นแบบ search หาชื่อมาเลยอะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ดูนะ แค่นั้นแหละครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไม่ขออะไรมากครับ กดไลค์ติดตามแค่นั้นเองครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย